พี่น้องครับ วันนี้จะขึ้นมาพูดสั้นๆแต่จะโผล่หน้าให้พี่น้องเห็น เรื่องที่ คุณอมรพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ขอยืนยันว่าเป็นความจริง ความจริงแล้วผมรู้ลึกไปกว่าที่คุณอมรพูด แต่อย่าไปรู้เลยพี่น้องเพราะว่า <coughs> มันเกี่ยวพันกับ ฮุนเซน และก็คนที่อยู่เมืองนอก และก็แอบร่วมมือกับคนในประเทศไทย พี่น้องครับ หลายอย่างที่เราไม่เคยรู้เนี่ย เราจะรู้ เร็วๆนี้ ความจริงจะต้องถูกเปิดออกมาจนหมด เมื่อวานนี้ ที่จอทีวีดับ เพราะว่าดาวเทียมไทยคมหลุดวงจรออกไปนั้น ปรากฏการณ์อันหนึ่งได้ปรากฏขึ้นมาน่าสนใจมาก นักการเมืองสัตว์นรกทั้งหลาย ตลอดจน <coughs> แกนนำเสื้อแดง เหวอหวากันทั้งเมือง บางคนถึงกับเก็บข้าวเก็บของเตรียมขึ้นรถวิ่งไปที่พรมแดน ไอ้จรกานั้นมันเตรียมทางหนีทีไล่ไว้เรียบร้อยแล้ว มันเตรียมเรือไว้เรียบร้อยแล้ว มันกะจะวิ่งและผ่านไปทางเรือ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเห็นได้ชัดว่า ไอ้คนพวกนี้เนี่ย มันทำงานอยู่บนความกลัว ทำไมมันถึงต้องกลัวล่ะพี่น้อง เพราะมันชั่วมากจนกระทั่งมันกลัว ถ้าพี่น้องเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม ใครทำกรรมดีย่อมได้ ของดีเข้ามาใครทำกรรมชั่วก็ต้องได้รับความชั่วเข้ามา <coughs> กฎแห่งกรรม <coughs> มันกำลังเดินทางมาแล้ว หลายๆทาง พี่น้องครับเมื่อกี้นี้พี่ลองขึ้นมาพูด ก็อยากจะขยายความของพลตรีจำลองศรีเมืองสักนิดหนึ่ง พี่น้องจะได้เข้าใจ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนี่ย ผมไม่มายืนอยู่บนนี้หรอก ตั้งแต่ปลายปี 2548 6 ปีกว่าที่ผ่านมา แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยทุกๆครั้ง เวลาประชุมกันก็จะมีมติ ทำมาโน้นทำมานี้อันนี้เห็นด้วยอันนั้นไม่เห็นด้วย193 วันเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าเมื่อสมัครสุนทรเวชมาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรี โยกย้าย ข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นท่านสุนัย มโนมัยพิบูลซึ่งเป็นอดีตอธิบดีดีเอสไอออกแล้วตั้งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเข้ามา จากจุดนั้นเป็นต้นไป ผมถึงเชิญพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแกนนำมาปรึกษาหารือ ว่าขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปแล้ว คงไม่ได้นั่นคือที่มาของการออกแถลงการฉบับแรกพี่น้องจำได้ไหมก่อน193 วัน เมื่อผมเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะเชิญมา ก็เล่าเหตุผลให้ฟังว่าเหตุการณ์มันกำลังจะเกิดขึ้น1 2 3 4เราควรหรือไม่ควรที่จะออกแถลงการ เตือนสมัครสุนทรเวชแกนนำเห็นว่าเราควรจะทำเช่นนั้น <coughs> แล้วเราชุมนุมเพราะอะไร ที่เราชุมนุมเพราะว่าในที่สุดแล้วสมัครสุนทรเวชกำลังจะแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมใช่ นั่นคือมติของแกนนำ ว่าต้องชุมนุมเพื่อประท้วงและนั่นคือที่มาของ193 วัน พอ193 วันจบ เราก็แยกย้ายกัน ผมก็กลับมา คลุกฝุ่นกับ STV เหมือนเดิมพี่รองก็กลับไปเลี้ยงหมา หมากำพร้า เข้าไปฝึกผู้นำที่โรงเรียนผู้นำ พี่พิภพธงชัยแกก็ไปทางด้าน NGO แกไปโรงเรียนเด็ก มูลนิธิเด็กเพื่อดูแลเด็กแก คุณสมศักดิ์โกสายสุข แกก็เดินสายแรงงานของแกไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง วันหนึ่งพี่รองโทรศัพท์มาบอกสนธิขอพบด่วน พอมาพบพี่รอง เราเจอกันก็เชิญแกนนำทั้งหมดมา พี่รองบอกว่า สนธิ ผมตัดสินใจแล้ว ว่าผมจะต้องออกไปสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินไทย แต่สนธิไม่ต้องมาก็ได้นะผมสู้คนเดียว ผมบอกว่าพี่รองพูดอย่างนี้ไม่ได้ หนึ่งเราร่วมเป็นร่วมตายกันมา แล้วสองสิ่งที่พี่รองสู้พี่รองไม่ได้สู้เพื่อตัวพี่รองพี่รองสู้เพื่อแผ่นดินทำไมผมถึงจะร่วมกับพี่รองไม่ได้ แล้วจำได้ไหมผมมาเล่าเรื่องตลก ให้พี่น้องฟังว่าผมเองยังพูดกับพี่รองเลย บอกไม่เป็นไรพี่น้องตายเป็นตาย แต่พี่รองแก่กว่าผมพี่รองตายก่อนผมนะ จำได้ป่ะผมยังพูดล้อเล่น ต่อมา เมื่อเรามาชุมนุมกันที่นี่ผมก็บอกพี่รองบอกว่าอย่าให้เป็นงานของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยขอให้เป็นงานปกป้องราชอาณาจักรไทย เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศที่ไม่จำเป็นต้องเป็นพันธมิตรแต่รักที่จะเข้ามาปกป้องประเทศไทยเข้ามาร่วมด้วยนั่นคือที่มาของกรรมการ17ท่านพี่น้องจำได้หรือเปล่า เมื่อมีกรรมการ17ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สุดแล้วแต่กรรมการจะว่ากันไป ว่าเป็นอย่างไร ใช่ไหมพี่น้อง แม้กระทั่งในเรื่องโหวตโน ในเรื่องโหวตโนนั้นเป็นการประชุมกันโดยที่ผมไม่ได้เข้าประชุม เมื่อประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่ประชุมก็บอกว่า เอานโยบายโหวตโนพี่รองเป็นคนที่น่ารักมากให้เกียรติผมตลอดพี่รองบอกว่าสนธิมีความเห็นว่ายังไงผมบอกว่าที่ประชุมมีความเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองผมเอาหมด ไม่ต้องมาเล่ารายละเอียดให้ผมฟัง แล้วก็มีแกนนำประชุมกันก็มีผมมีพี่พิภพมีพี่รองมีพี่สมศักดิ์ แล้วก็มีอาจารย์สมเกียรติ ก็มติแกนนำ ส่วนใหญ่4เสียงบอกว่าจะต้องโหวตโนและไม่อยากให้พรรคการเมืองใหม่ส่ง นักการเมืองลงสมัคร เป็นมติของพันธมิตรประชาแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยถูกต้องตามหลักไม่ได้มีผิดพลาดเลย แล้วจะมาหาว่าผมเนี่ยเผด็จการได้ยังไง ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งสิ้นแต่ผมบอกว่าอะไรก็ตามถ้าจะทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองผมขอเข้าร่วมด้วยไม่มีเงื่อนไข เพราะผมไม่ได้กระสันที่จะอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหมใช่พี่น้อง ทุกอย่างเพื่อส่วนรวมเพื่อชาติบ้านเมืองทั้งสิ้น ไม่มีอะไร ด้วยเหตุนี้ พวกสันขวานทั้งหลายของพรรคประชาธิปัตย์ ก็เลยมุ่งที่จะมาโจมตีใส่ร้ายผมและใส่ร้ายประพันธ์คูณมี ทำไมต้องประพันธ์คูณมีและผม เพราะว่าพันคีมูลนั้นเป็นตัวการที่เปิดโปงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจนกระทั่งอภิสิทธิ์แก้ผ้าล่อนจ้อนต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนในประเทศไทย พันคีมูลก็เลยกลายเป็นคนซึ่ง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเกลียดที่สุดในประเทศไทย ส่วนผมนั้น เขาเข้าใจผิด เขาบอกว่าถ้าทำลายความชอบธรรมของผมได้ว่าผมไปรับเงินทักษิณผมไปเจอทักษิณมาพี่น้องพันธมิตรก็จะหมดความเชื่อถือต่อผม เขาคิดของเขาอย่างนั้น พี่น้องครับ วันนี้ไม่ต้องมีสนธิพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ขับเคลื่อนได้พี่น้อง เพราะอะไร1 ปีที่ผ่านมา12 เดือนที่แล้ว อาจารย์ปานเทพยังไม่รู้เรื่อง สันปันน้ำ ไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอาจารย์ปานเทพลงไปศึกษาไปสัมผัสไปเจอว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตอแหลลงตับโกหกประชาชนเป็นข้อข้อ ศึกษามาจนกระทั่งวันนี้ผมกล้าพูดได้ กล้าพูดได้เลยและผมท้าไปเลยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการสายชาญวิทย์เกษตรศิริหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศว่าพวกคุณรวมกันทั้งหมดแล้วยังมีความรู้ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของปานเทพพัวพงษ์พันธ์และเทพมนตรีลิมปพยอม เห็นหรือยังพี่น้อง ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ก็คือตัวแทนของผม เขาคือคนรุ่นหลัง ที่จะมาสืบทอดเจตนารมณ์อุดมการณ์ของชาติของบ้านของเมือง เพราะฉะนั้นแล้วสนธิมีไม่มีไม่สำคัญ มีอยู่อย่างเดียว ขึ้นเวทีเพื่อไม่ให้พี่น้องคิดถึงเท่านั้นเอง แล้วขึ้นมาก็ขอให้พูดจาตรงไปตรงมาที่ไม่ต้องแปล เพื่อให้พวกมันรู้ ว่าทำผมบอกว่ามันเป็นพวกเอี้ยเอี้ยมันก็คือเอี้ยเอี้ย และถ้าขอให้พวกมันอิบอายก็ขอให้มันอิบอาย ใช่ไหมใช่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจผิดกันหมดประชาธิปัตย์เอ้ย เข้าใจผิดกันหมด และที่สำคัญที่สุดพี่น้อง คนคนนี้ขึ้นมาบนเวที ประพันธ์คูณมีขึ้นมาบนเวทีปานเทพขึ้นทุกคนที่ขึ้นเวทีพันธมิตรวันนี้ ตอนนี้ พูด100 ครั้งเหมือนกัน100 ครั้ง ไม่เคยตอหลดตอแหล ไม่เคยไปรับผลประโยชน์รัฐบาล เพื่อมาด่าฝ่ายตรงกันข้าม ไม่เคยที่จะไปรับเงินพ่อยกแม่ยกไปหลอกเพื่อไปซื้อคอนโดของตัวเองที่ซอยทองหล่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องรู้ใช่ไหมว่าใคร รู้ก็ดีแล้ว พี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้ เมื่อวานนี้ผมถึงอธิบายให้พี่น้องฟัง ว่ากระบวนการทำร้ายทำลายชื่อเสียงของแกนนำพี่รองเนี่ยมันทำลายไปแล้วครั้งหนึ่งจำได้ไหมเรื่องที่บอกว่ามันหาว่าพี่รองพาคนไปตาย พี่รองขมขื่นใจมาตั้งแต่ปี 2535 มาได้มีโอกาสเคลียร์ตัวเองเมื่อมาเป็นแกนนำพันธมิตรและอธิบายให้พันธมิตรฟังว่าวันที่พ่อแม่พี่น้องตายนั้นเป็นวันที่พี่รองถูกจับขังคุกอยู่และจะพาพี่น้องไปตายได้ยังไง เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเห็นความชั่ว ความเลว ของพรรคประชาธิปัตย์ ว่ามันชอบ ทำร้ายทำลายคน ชอบใส่ร้ายคนชอบนินทาให้ร้ายคน ชอบปล่อยข่าวลือ ชอบปล่อยข่าวลือและชอบทำทุกอย่างที่มันทำงานใต้ดินเหมือนอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อวานนี้มีไอ้คนที่เคยอยู่ใกล้ตัวอภิสิทธิ์แล้ววันนี้หายหน้าไป อย่านึกว่ามันไม่ได้ทำอะไรมันอยู่ในทางลับแล้วก็ดำเนินการเอาตำรวจยศพันตำรวจเอกคนหนึ่งชื่อวิวัฒน์มาจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองผู้ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการดักฟังโทรศัพท์มาดักฟังโทรศัพท์พวกผม เรารู้หมด รู้หมดทุกอย่าง มันดักฟังโทรศัพท์ผมอยู่3 เบอร์ โชคดี โชคดี ที่ผมทำโคลนนิ่งประหลัดขิกเอาไว้เยอะ ผมเลยให้มันตลอดเวลา โทรศัพท์3 เบอร์นั้นเนี่ยผมให้ประหลัดขิกใครพูดกับผมก็จะโดนของลับไปตลอด โดยเจ้าตัวไม่รู้ว่าทำไมสนธิมันถึงหยาบคายนัก แต่ตอนหลังก็รู้ เห็นหรือยังพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วการเมืองที่ใครมีอำนาจรัฐ มันสันดานมันเป็น สัตว์นรกเหมือนกันหมดเลยพี่น้อง พี่น้องครับ ทีมงานคนจีนเขาปลาบปลื้มใจมาก แล้วเขาขอเราก็เลยยื่นต่อเวทีให้ คุณเปียกซึ่งเป็นเจ้าของโครงสร้างและที่เราต้องจ่ายเงินแกทุกวัน แกก็บอกแกต่อให้นี่แกไม่คิดเงิน ปรบมือให้เฮียเปียกหน่อย เขาบอกว่าเขานึกไม่ถึงว่าคนไทยจะมีน้ำใจ ผมบอกว่า พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโว้ย เพราะว่าประชาธิปัตย์มันก็คนไทยเหมือนกันใช่ไหม แต่มันก็ไม่เคยมีน้ำใจเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเชิญชวนทุกคนมาเขาบอกว่าทีมกายกรรมกวางเจาวันนี้เป็นทีมกายกรรมที่ได้รับเหรียญทอง ได้รับเหรียญทอง รวมทั้งเส้าหลินด้วยได้รับเหรียญทองทั้งคู่ ผมกลัวอยู่อย่างเดียวว่าเวทีจะไม่แข็งแรงพอที่จะให้เขาต่อตัวได้เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีการตีลังกาอะไรไป แถวหน้าระวังหน่อยก็แล้วกัน พี่น้องครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา อย่างที่ผมเรียนให้ทราบผมจะมามั่งไม่มามั่งเพื่อ ให้คนที่จ้องทำร้ายผมมันไม่รู้ว่าผมจะมาเวลาไหน และผมจะขึ้นพูดนานบ้างสั้นบ้างสุดแล้วแต่ที่สำคัญที่สุด มาเพื่อเจอพี่น้องจะได้หายคิดถึงขอบคุณครับพี่น้อง